มีธิดาของเศรษฐีคนหนึ่งอาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์ เมื่อโตจนรู้เดียงสาแล้วก็อยากบวชมาก แต่พ่อแม่ไม่อนุญาตในที่สุดก็ต้องแต่งงาน ต่อมานางขอสามีบวชสามีก็ยินดีแต่ไม่รู้ว่าตนกำลังตั้งครรภ์ เมื่อบวชแล้วและครรภ์แก่ขึ้นแล้วจึงคลอดขณะบวชเป็นภิกษุณี เมื่อพระราชาทราบเรื่อง จึงรับลูกของนางไปเลี้ยงในพระราชวัง กุมารนั้นจึงมีชื่อว่ากุมารกัสสปะ เพราะเป็นผู้ที่พระราชาทรงเลี้ยงดูให้เจริญเติบโต เมื่อรู้เดียงสาแล้วกุมารกัสสปะก็ขอบวช ได้ตั้งใจศึกษาและปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ตั้งแต่พระราชารับลูกของนางภิกษุณีนั้นไปเลี้ยง นางก็เฝ้าแต่คิดถึงลูกร้องไห้อยู่เนืองๆ เป็นทุกข์อยู่ถึง 12 ปีไม่อาจจะปฏิบัติธรรมให้ก้าวหน้าได้ วันหนึ่งนางเดินบิณฑบาตแล้วได้เจอกับพระลูกชาย จำได้จึงร้องว่าลูกๆวิ่งเข้าไปเพื่อจะจับ แต่ล้มลงลุกขึ้นได้แล้วก็โผล่ไปจับพระลูกชาย พระลูกชายคิดว่าถ้าเราพูดไพเราะมารดาจักไม่อาจตัดอาลัยรักในเราได้ จึงกล่าวว่าท่านเที่ยวทำอะไรอยู่จึงไม่อาจตัดความรักได้ นางคิดว่า โอ้ ถ้อยคำของพระลูกชายหยาบคาย จึงคิดว่าเราไม่อาจอดกลั้นน้ำตาไว้ได้สิ้น 12 ปี เพราะเหตุแห่งบุตรนี้ แต่บุตรของเรานี้มีหัวใจกระด้าง ประโยชน์อะไรด้วยบุตรนี้ จึงตัดความเสน่หาในบุตรแล้ว ตั้งใจปฏิบัติธรรมจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ในวันนั้นทีเดียว ข้อคิดและแหล่งอ้างอิง 1. ยารักษาโรคมักขมกลืนกินยากแต่ดีต่อการรักษาโรค คำพูดของพระลูกชายเปรียบเสมือนยาขมที่ใช้รักษาโรคทางใจของมารดา ซึ่งก็ได้ผลจากทุกข์ใจอยู่ 12 ปี เมื่อได้ยินคำนั้นโรคหายขาดในทันทีเมื่อตัดความอาลัยรักได้แล้ว ใจก็ไม่มีอะไรฉุดรั้งทำให้สมาธิก้าวหน้า และได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ในวันนั้นเลย 2. นิวรณ์ที่เป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรมมี 5 ข้อคือกามฉันทะ ความพอใจในกาม พยาบาท ความคิดร้าย ถีนมิทธะ ความเสื่องซึม อุทธัจจกุจจะ ความฟุ้งซ่าน กามฉันทะ นั้นมีความหมายกว้างไม่ได้หมายเฉพาะกามคือความรักแบบหนุ่มสาวเท่านั้นแต่ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อบุตรก็จัดเป็นกามฉันทะด้วย ซึ่งเมื่อนางภิกษุณีตัดใจได้ทำให้จิตดิ่งเป็นสมาธิแน่วแน่จนได้เป็นพระอรหันต์ในที่สุด 3. พระไตรปิฎกและอรรถกถาแปลฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยเล่ม 42 หน้า 203-208